สวัสดีครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับกับข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆที่สดตรงทุกวันใน NSP หนึ่งเก้าแปด ใครที่ได้ไปชมคอนเสิร์ตของน้องลีโออาทิตย์และน้องซันวงศธรนะครับกับงานล่าสุดที่แสนประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้เห็น เอฟ ซี แฟนคลับไปชมคอนเสิร์ตของน้องทั้งสองคนมากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ และสนุกมากเลยทีเดียว เราได้เห็นภาพความรักของ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านต่างมาให้กำลังใจน้องสองคนร่วมสนุกกับน้องทั้งสองคนและยังมอบมาลัยน้ำใจจนล้นเลยทีเดียวนะครับ น้องลีโออาทิตย์ยังได้สวมปีกนกและช่อมาลัยมากมายเลยทีเดียวนะครับ และจะมีนาทีที่แสนประทับใจที่ เอฟ ซี แฟนคลับสวมปีกนกให้กับน้องลีโอไปชมกันเลยนะครับ คือภาพของ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับชาวจังหวัดนครสวรรค์และพื้นที่ใกล้เคียงที่ตามมาร่วมสนุกกับน้องทั้งสองคนในครั้งนี้และที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าภาพงานนะครับที่ว่าจ้างน้องทั้งสองคนไปมอบความสุขในครั้งนี้ เราได้เห็นพลังความรักแบบนี้ช่างแสนประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ คือภาพจากงานคอนเสิร์ตล่าสุดที่จังหวัดนครสวรรค์จากวันที่ผ่านมานะครับที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม หากมีภาพที่แสนประทับใจแบบนี้ทางช่องของเราจะรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับและติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆสวัสดีครับ